สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับการท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี วันนี้เราอยู่ที่ตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ และวันนี้เรามีเพื่อนพาไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อนเรามาจากต่างจังหวัด เราจะพาทุกคนไปรู้จักเพื่อนเราไปกันเลย สวัสดีครับ ผมพัชรพลศรีสิทธิ์ IQ และเพื่อนของผมก็คือ
นายกษิดิศบุญล้อมสมาร์ทครับ
รู้ไหมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ลับแลใช่ไหม
ใช่แล้ว และรู้ไหมครับว่าวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
อ่า ไม่รู้อะ
วันนี้นะครับเรามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เมืองลับแลหรือที่อยู่ตรงนี้ของเราก็คือซุ้มประตูเมืองลับแลนั่นเอง ไปดูข้างในกันเลย นี่ก็คือ รูปปั้นแม่ไม้ของเมืองลับแลนะครับ เป็นตำนานของเมืองลับแลกล่าวไว้ว่า
ขอเพียงสัจจะวาจา แม่ม่ายเมืองลับแลหญิงที่ควรยกย่อง เชิดชูยึดมั่นในคุณความดี ยอมเสียสละความรักเพื่อธำรงจารีตประเพณีของการรักษาวาจาสัตย์ไว้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของชาวเมืองลับแลทุกคน
และที่นี่ก็คือถ้ำจำลองตำนานเมืองลับแล สมาร์ทรู้ไหมที่เนี่ยคือที่จัดแสดงตำนานของเมืองลับแลนะ เกี่ยวกับแม่ไม้ที่ผัวถูกไล่เนื่องจากถูกคำสัจจวาจา
แสดงว่าคนลับแลเขาก็ไม่พูดโกหกกัน
ใช่คนลับแลเขาไม่พูดโกหกกันเลย ที่นี่คือศูนย์จัดแสดงวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตของชาวลับแลในสมัยก่อน
เออไอคิวแล้วนี่คือรูปปั้นของใครเหรอ
นี่คืออนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศท่านเป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอลับแล สมาร์ทหิวหรือยัง
อยู่แล้วอะ
เราจะพาทุกคนไปกินข้าวพันผักไปกันเลย
แล้ววันนี้ไอคิวพาเรามากินข้าวที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวพันผักอินดี้
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย